ฟีนิกซ์อืม furry ยังงั้นเหรอ furry ก็น่าสนใจนะแต่ดับ furry ต่อดีกว่าไหมตอกบ้านเปิดปลากระเบนกับสิงโตเออห้าเลือกได้นะเลือกสิ่งที่ furry ที่แบบ
เอา
ใจนะ
คู่แหละ
ต่อ furry กัน เฮโยสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมคลิปนี้เป็นคลิปที่ผมนั้นพูดบ่อยมากนั่นก็คือ เราจะมาจัดอันดับ furry น่าจัดกันนั่นเอง แต่ก่อนจะไปดูผมพามารู้จักคำว่า furry มันคืออีหยังอ่ะ furry คือบุคคลที่ชื่นชอบตัวละครสัตว์ที่มีความคล้ายเหมือนคนพูดง่ายๆคือคนบวกสัตว์ กลายเป็น furry อ่ะพูดเยอะเจ็บคอละอ่ะกดไลค์ให้หน่อยแล้วกันนะถ้ากดแล้วผมขอให้คุณนั้นสมหวังเกี่ยวกับความรักแล้วก็ต่อ furry ลอร่าบันนี่กับหมาได้ไหมครับอุ้ย ตัวไหนก็ได้นะจริงๆอ่ะแต่หมาได้ไหมครับนี่ หมามันปกติมันน่ารักไงแต่ แต่ร่างนี้ก็ก็ก็ใหญ่แต่ลอร่าบันนี่อ่ะมันมันดีที่สุดเลยครับผมผมว่าลอร่าบันนี่ดีกว่านะ ฟ็อกซี่จาก Five Nights at Freddy's อืมเซลอะโคตรเซลเนี่ยโคตรเซลกับโซโรอาร์ตเฮ้ยนั่นนายเหรอโซโร ฟ็อกซี่ในเกมน่ากลัวแต่ร่างนี้ดีหรือว่าเราจะตอกเหล็กอะ น่าสนใจแต่โซโรอาร์นี่ก็ใจแต่ถ้าชอบอันไหนฟ็อกซี่ดีกว่าครับผมตอกเหล็กกันวิ วิวิวิผมว่าผมชอบ pokemon ครับ pokemon ทำให้ผมนั้นอยากจัด furry ขึ้นมาเลยซึ่งตัวเนี้ย ได้เลยครับจริงเลยครับ อืมสองตัวนี้ไม่รู้จักไฮแวร์แต่สีมันดูแปลกๆอ๋อสีนี้ กับพูชริเฟลินี่เฟลนี่ถ้าตัวไหนแบบแจ่มกว่านะผมว่า นี่ดีกว่าเปิดรอบภูเขาไฟ แครอทครับฤดูฉันกับกวางเวอร์ชั่นแครอทโคตร บอกคำเดียวเลยว่า ไม่ไหวแล้ว ไอตัวขวาไม่รู้จักกันนะแต่มันก็ไม่ได้ไปงอขนาดนั้นเอาแครอทด้วยกัน เอส ซี พี น่ากลัวเกินลูน่าครับบอกคำเดียวเลยว่าต้องกดปุ่ม เอาละครับมาตอนนี้ปะทะกันระหว่างหมาปะทะแมวคุณชอบหมาหรือแมวแค่นั้นเลยคุณจงเลือกเอาหมาหรือแมวหมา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 แมว ผมชอบแมวครับอู้ย วิ สโตซ้ายนี่เรียกว่า the best แล้วก็มารู้ทีหลังว่ามันมาจากเกม Animal Crossing แต่มันก็ไม่สามารถหยุดความเกย์ของผมได้กับ Wolf จาก Five Nights at Freddy หรือว่าเราจะตอกอะไรกันอีกแล้ว เอาไงดีครับ อียิปต์หรือว่าเหล็ก อันนี้คือสิ่งที่คุณต้องเลือก ผมเอาอียิปต์ดีกว่าครับผมดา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  รูปมันสะเทือนใจ มันเปิดภูเขาไฟสองอัน บอนนี่จาก Five Nights กับมาสเตอร์ไทเกิลไอเสือจากกังฟูแพนด้า อืม แต่ถ้ารูปเนี้ยบอนนี่กินขาดครับเหล็กกันอีกแล้วเหรอแต่เสือมันก็ได้นะ แต่ตัวอ่อนอ่ะ อืมท่ายากมาเลย กูคิดอะไรอยู่เนี่ย ตอกเหล็กหรือท่ายากมาอีกแล้วครับ โจทย์ข้อนี้ตอกเหล็กหรือท่ายาก ผมให้เวลาคุณคิด ถ้าเป็นผม ผมเลือกตอกเหล็ก หูสีมันเจิดจ้ามากเลย Queen Bee อิซเบลกับเอลซ่า เอาสีเจิดจ้าดีกว่า เออ มันใหญ่ไหมเนี่ย มันจะระเบิดไหมเนี่ย ไม่นะ ไม่ไหวแล้ว ตัวซ้ายนี่เวอร์ชัน pokemon นี่คือน่ารักนะ แต่ในเวอร์ชันนี้มัน Nice กับตัวขวาก็ pokemon แต่เวอร์ชันของ pokemon มันดูสง่างาม มันดูแบบเป็นเทพเจ้าอะแต่เวอร์ชันนี้มันหวานพลังเท่าไหร่เฮีย มัน มันใหญ่ มันมากกว่าเก้าพันนานี่ โดนกูแน่นอนเลยนะจ๊ะ เอ้ย แต่ผม ผม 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 ผมชอบซ้ายมากกว่านะ โซนิกครับ โซนิกร่างโซนิกเท่านั้น แก๊งโซนิกครับ วิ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  โอ้ย เสียดายอ่ะทำไมมาเจอรอบนี้อ่ะแต่ผมชอบซ้ายที่สุดครับ The best เลย วิ อุ้ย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  pokemon กันอีกแล้วนะจ๊ะ แต่ไอตัวขวานี่มันคือมาจากร่างอีวีที่อีโวมา ผมจะไม่ได้ผมดูนานมาก ผมชอบตัวจากร่างอีวีที่สุดแล้วใน pokemon มันมาเท่ มันน่ารัก แล้วมันเสียวทุกตัว บอกคำเดียวเลยว่า ผมเขงเลย ถ้างั้นผมเอาตัวนี้ครับ ตัวธาตุน้ำน้ำกระจาย เชี่ยเชี่ยเชี่ยซ้ายนี่คือเหมือนแบบสุนัขจิ้งจอกใหญ่อลังการ
เอาบัมบัมมันน่ะ
คือกะดูดแห้งอะดูดเอาแบบเราแห้งแน่นอน
คือลือน่ะ
แต่ขวาแบบนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มน่ารัก คุณชอบความดุดันหรือคุณชอบแบบหวานดุดันหรือหวานหวานผมเอาขวาแล้วกันนะ ผมไม่อยากแห้ง ฟ็อกซี่กับโทริอืมตอกเหล็กเหรอแต่ตอกเหล็กมันเจ็บปะมันอาจจะขึ้นสนิมได้นะ เอาขวาแล้วกันนะ นุ่มนิ่มดีเวอร์ชันปกติมันมาจากอันไหน มันมาจาก Undertale ผมไม่เคยเล่นไง Undertale มันเกมตำนานแล้วนะเว้ยเราจริงเหรอ แต่มันมันเสียวอะแต่ลูกนี้มันมันดีเกินอะเอาครับ Root the Bat กับอัม ไบโออืมโซนิกกับ pokemon เหรอ อืม ขอกำลังคิดก่อนนะ ผมว่าเราตอบ pokemon กันดีกว่า วาโปริโอกับบอนนี่ pokemon กับไฟน t แอฟเฟตตี้วิ แต่ตัวไหนผูกพันมากกว่าน่าจะเป็นบอนนี่นะเพราะว่าตอกเหล็กไงแล้วก็ไม่น่ากลัวนะเว้ยตอนล่าปกติมันโคตรน่ากลัวเลยอ่ะใจสั่งมาบอนนี่ครับ อืมขอโทษนะขอโทษนะ pokemon เราขอโทษผมแพ้ความยิ่งใหญ่สี่ลูกถ้าเพิ่มอีกสามลูกนี่ขอเทพเจ้ามังกรได้เลย พวกเจ้าอยากขออะไรเหรอเอ่อ ขอแบบ
เอาบัมบัมมันน่ะ
ไปครับ แมวกับหมาจิ้งจอกแมวครับลูน่าลูน่า โอ้ยผมไม่ชอบสีครับเอาลูน่าเลย อืม ผมเรียกว่าไอ้เขียวกันไอ้เขียวกับลอล่าลอล่านี่เรียกว่าสำหรับผมคือแบบเวอร์ชันเก่าแต่นี่คือเวอร์ชันใหม่ใช่ไล่กว่าเดิมน่าจะดีมากๆเลย เชียร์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  สาวอียิปต์กับกระต่ายน้อยพอรู้ว่าตัวซ้ายมันเป็นจากเกมที่น่ารัก ไม่มีมาเปลี่ยนความคิดผมได้แต่แครอทเวอร์ชันฤดูใช้กับกวางมันก็โคตรจะดีเลย มันคือการตัดสินใจที่ยากมากมันเหมือนรอบชิงเราไม่สามารถคิดได้ว่าคนไหนดีกว่ากันแต่ถ้าความคิดที่ผมแบบป้องเลยใช่แน่นอนเลยซ้ายครับ แมวกับเหล็กมาสู้อะไรอีกแล้วนะน้องถ้าตอกแมวร้องแมวเมียวแต่ถ้าเป็นบอนนี่ตอกร้องแป้งแป้ง แป้งแป้งสะใจกว่า โลน่ากับทอริกชื่อมันอ่านยากมากแต่ถ้าคนไหนที่ผมชอบมากกว่านะเว้ยคนหนึ่งดุดันมาป่ากินเนื้อกับขวาที่แบบนุ่มนิ่มถึงแม้ว่าเวอร์ชันของ Undertale มันจะเกมตำนาน แต่ก็ไม่สามารถหยุดความดีของผมได้ วู้ ว้าว Jesus ว้าวเลยบอกเลยครับเนี่ยว่าว้าวเลยอัลฟากับเหมียวสคาราต้าแต่ถ้าตัวไหนชอบมากกว่านะผมชอบซ้ายครับเพราะว่ามันมันออกมาสองลูกเลยแม่งเอ้ยว่าเหี้ยอะไร อืมอัลเบรมันก็ดีนะเวอร์ชัน pokemon ก็น่ารักอะแต่กูแพ้ความยิ่งใหญ่พูดตรงๆเลยผมแพ้ความยิ่งใหญ่ สามารถตอกบ้านระเบิดได้เลยบอนนี่กับโทเรียลผมว่าผมต้องไปเล่น Undertale เลยไหมอาจจะเปลี่ยนความคิดได้แต่ตอนเนี้ยสมองผมมันมีแต่เธอ ยิ่งใหญ่เฮ้ยแต่บอนนี่ก็ยิ่งใหญ่นะเว้ยเราจะทิ้งกระตอกเหล็กได้ง่ายเหรอเอาจริงเหรอแต่นี่มันนุ่มนิ่มมากเลยนะ พอนุ่มนิ่มบอกว่ามันต้องถึงเวลาที่ต้องทิ้งจิ้งจอกแล้วผมจะเข้าสู่โลกของอียิปต์ไปกัน นี่คือรอบชิงของการจัดอันดับ furry น่าจัด อียิปต์ปะทะนุ่มนิ่มมันเหมือนตำนานทั้งคู่นะแต่คนนึงมาจากเกม Animal Crossing เกมน่ารักคนนึงมาจาก Undertale เกมในตำนานแต่ในเวอร์ชันนี้มันน่ารักแต่ถ้าตัวไหนที่ผมคิดแล้วแบบใช่แน่นอนถูกต้อง the best ที่สุดของ furry ผมอะนะผมคิดว่าผมได้ละคนที่ผมคิดว่าดีที่สุดสำหรับผมคือ เกมในตำนานนุ่มๆว้าวโลน่าอันดับหนึ่งเลยนะ นี่นุ่มนี่รออันดับสองผมจำชื่อได้ชื่อมันอ่านยากมากเดี๋ยวดิโอริโอเฮ้ยอัลฟาอันดับสามเฮ้ยไอตัวนี้อันดับสี่เลยโอ้ ถ้าคุณชอบคลิปนี้แล้วคุณอยากให้ผมจัดอันดับอะไรอีกสามารถบอกได้นะครับผมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในวันที่ชาติต้องการครับผมบ๊ายบาย